อ่าหนึ่งเดือนแล้วครับ
หนึ่งเดือนเนาะ
ใช่
แต่ยังไม่เจอช่วงมะนาวแพง
ถ้าจานจานหนึ่งเนี่ยใส่เยอะมากเลยถ้ามะนาวแพงก็ก็ต้องสู้ครับเพื่อเพื่อรสชาติเพื่ออรรถรสของลูกค้า
อ่า อืม อ่า
มาจ้า มาจ้า
อะไรตะแด
เอ้
ง
ยเป็นการ
แค่แดน
grand opening ช่องใหม่อย่างเป็นทางการเนาะ
ช่องอะไร
ช่องเจต้น
ยังไม่ได้ชื่อช่องเลย
เอาเหรอ
ยังไม่ได้ตกลงยังไม่ได้ตกลง
ยังไม่ได้ตกลงยังไม่ได้จบที่ช่องชื่อช่องอะไรนะเดี๋ยว
อ่ะ
ชื่อช่องอะไรเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเองแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่
ทำไมไม่ใส่แมสกันอ่ะ
อุ้ย
เพิ่งถอดเมื่อกี้นี่
ใช่เพราะว่าเราจะถ่ายคลิปเดี๋ยวว่า
ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลย
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดี๋ยวเราต้องพูดไงแต่เรามีแมสตลอดเห็นไหมเราพก
มีแม้ตลอดมีแม้ตลอด
อ่ะสรุปว่าตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง
ห้อยคอเรียบร้อย
แล้วอยู่ไหน
อะไร
คือวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินยำเนาะแล้วก็
เป็นกระเทยก็ต้องกินยำกินยำกินยำ
มาอีกแล้วหนึ่งเพลงนี้
เทยก็ต้องกินยำสิ
แล้วเราก็นึกถึง ชีเน่ผู้รอบรู้ในเรื่องของการกินยำ
แล้วมานึกถึงอะไรฉันน่ะ
เพราะว่าช่องนี้คือช่องยำ
เราก็เลย ช่องยำตัวแม่แห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทย
งงเดี๋ยวนี้ก็จะมีโบตัน
เออ
โบตันเออใช่
อยู่ตรงนี้
อ๋องั้นป่ะงั้นเราไปกินร้านโบตันกันเลย
รู้เหรอไปทางไหนอะ
ไปกิน
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวชีเน่นำไป
รู้ว่าไปทางไหน แล้วโบตันเขาขายอะไรอ่ะ
ขายอะไรอ่ะขายดอกไม้ป่ะ หรือกระหนกลายโบตัน ไอ้
หนึ่ง
เจอแล้ว เจอแล้ว
sorry
ตอนนี้คือถึงแล้วเหรอ
อันนี้ไงเราเห็นป้ายแล้ว
นี่
นี่ ร้านนี้เนาะแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะจ๊ะร้านตำยำยั่ว by โบตั๋นสาขาตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เนาะแล้ว อ้าวแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้อง
เจครับผม
น้องเจนะครับเป็นเจ้าของร้านตำยำยั่ว by โบตั๋นสาขาศรีนครินทร์เนาะ
ใช่
นี่ครับน้องเจแล้ววันนี้น้องเจแบบจะมีอะไรแนะนำให้พี่บ้าง
เอ่อหลักๆเนี่ยครับเมนูแนะนำของเราเนี่ยก็จะเป็นยำแซลมอนนะครับผมยำกุ้งสดยำปูม้าครับผม
ครับ อ่า อ่าครับ
หรือแม้กระทั่งทั้งตำทั้งเหลาเราก็มีนะครับของทอดไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดคอหมูทอด
อืม คอหมูทอด
ก็อร่อยเช่นกัน
อ่างั้นเดี๋ยวเราต้องลองกันเนาะ
แต่หลักๆจริงๆอ่ะไม่ใช่อาหารนะ
อ่า คืออะไร
นี่ไงนี่ไง
เฮ้
นี่ไง
ย
<laughs>
<laughs> นี่พ่อค้าถือว่าแบบเป็นพ่อค้าแซ่บได้เลยนะที่นี่
นี่อาหารหลักอาหารหลักอยู่ตรงนี้เลย
อาหารหลักนะ
อาหารหลัก
เออใครอยากที่เจอพ่อค้าแซ่บๆนะมาที่นี่ได้เลยนะ
อื
แต่ถ้าอยากแต่ถ้าอยากจะรู้นะว่าพ่อค้ากับยำอันไหนแซ่บกว่ากันเนี่ย
ต้องลองมากิน
อันนี้ต้องลองชิมนะเฮ้ย
ต้องลองต้องลองกินทั้งทั้งสองอย่างวะ
เฮ้ยจะชิมอะไรอ่ะ
ทั้งทั้งยำทั้งพ่อค้าได้นะ
ทั้งยำทั้งพ่อค้าแต่พ่อพ่อค้าจะชิมหรือเปล่านี่ไปจัดการไปจีบเอาเองนะเออ
เออ
ก็ลองมาที่สาขาก่อน
อ่า
เอ อ
ใช่ไหมครับ
เห็นไหม พ่อค้าเขาบอกแล้วว่าต้อง
พ่อค้าบอกว่ามาดิวก่อนแล้วค่อยค่อยกินก็ได้
ใช่ใช่
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปออเดอร์กันเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราชิมยำจ้า นี่โอเคนะครับมาต่อไปเป็นเมนูยำแซลมอน
ใช่แซลมอนของเราก็จะเป็นเกรดซาชิมินะครับผมก็ทานดิบๆได้เลยใช่ซึ่งปกติเนี่ยไม่ใช่ว่ามาถ่ายรายการแล้วเราดูให้เยอะขนาดนี้นะครับจริงๆอ่ะมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วลองนับดูได้เลยครับมันจะมีอย่างต่ำเนี่ยแปดถึงเก้าชิ้น
อืมดูจากลายได้ ครับ ครับ อ่าครับ
อ่า ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ ถ่ายถ่ายรายการก็ไม่ได้ดูเป็นพิเศษอะไรก็
ครับ
ลูกค้าที่มาทานก็
อ่าไม่ คือคือไม่ใช่ว่าเรามาถ่ายลงลง YouTube แล้วจะให้เป็นพิเศษอะไรเงี้ยคือทุกคนที่เข้ามามาทานที่ร้านก็จะได้แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วครับผม
อืม
เลย
ดูดูมะนาวดิ
นี่มะนาวเป็นกอง ร้านที่นี่เปิดว่ามามานานหรือยังอะฮะ
เปิดมาหนึ่งเดือนแล้วครับ
หนึ่งเดือนเนาะ
ใช่
แต่ยังไม่เจอช่วงมะนาวแพงเนาะคือเลยไม่ได้ถามว่าแบบเออช่วงมะนาวแพงจะทำยังไง
ใส่ทีนึงเนี่ยครับ เราใส่ทีนึงเนี่ยในน้ำยำเนี่ยก่อนก่อนเราเปิดร้านเนี่ยเราที่เราผสมน้ำยำเนี่ยเราก็ใส่มะนาวสดอยู่แล้วด้วยซึ่ง
ครับ อืม
ถ้าจานจานนึงเนี่ยใส่ เยอะมากเลยถ้ามะนาวแพงก็ก็ต้องสู้ครับเพื่อเพื่อรสชาติเพื่ออรรถรสของลูกค้า
อ่า อืม อ่า อ่าต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย
นี่เป็นยำหอยแครงครับผมก็
ยำหอยแครง
ร้านเรามีหอยแครงด้วยนะเอ้ยขอขอโทษครับเป็นยำหอยแมงภู่
อ๋อนี่อันนี้เป็นหอย หอย หอยแมงภู่
เมื่อกี้ทำหอยแครงไปแล้วเนอะ
โอ้นี่จะเป็นเป็นหอยแมงภู่ไทยเนาะ
ใช่ครับเป็นหอยแมงภู่ไทยเพราะว่า
อ๋
แล้วสังเกต
อ
เรา
ได้นะหอยแมงภู่เขาอะมันไม่ใช่หอยแมงภู่ที่แบบเละเละมาแบบเป็นถุง
อ่า
ไม
เป็นกิโลที่
่
ใช
ขายตามต่ลาด
ใช่อันนี้มาแบบเป็น
เพราะว่า
แกะแล้วแกะแล้ว
เนี่ยเห็นไหมพี่มันอะมันมีความเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอะไรเนาะ
ใช่เป็นก้อนเนี่ย
แต่ถ้าเป็นคนไทยทุกคนต้องเอาไอ้นี่มันออกก่อนนะเวลาหนูกินอะ
อ่าใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันกลัว
หมายถึงว่าเวลาแกะเองอะลอยหมุยอะลอยหมุยรวยคุยอะ
<laughs>
หอยหมูเนี่ยอะไร
เข้าใจไหมคืออะไร
ไม่เข้าใจครับหันไม่ทันครับ
แอบ
อ๋อก็คือไอ้ขนขนนั่นแหละขนขนที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ตัดออกให้ด้วยเด้อ
หลอยหมุย
อืม
ตัดออกด้วย
<laughs>
ใช่ครับก็นี่เลยครับ
นี่
เป็น
ย
ยำหอยแมงภู่ครับซึ่งร้านเรามี
ผู้ชายำยำหอยให้กิน
ลองมาทานกันได้นะครับผมหอยแมงภู่ของเรา
โอ้โห อันนี้คัดไซส์เนี่ยตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ
ยิ้มหน่อยค่ะ
อืม
กินหอยหรือกินผู้ชายค่ะ
ต้องลองดูนะครับผมว่า
นี
ทานหอยหรื่อทานผู้ชายดี โอเคครับต่อไปก็จะเป็นยำกุ้งสดนะครับต้นใช่แล้ว
เป็น ยำกุ้งสดเนาะ อืม
ซึ่งวันนี้
<coughs> นี่
ด้วยความที่ร้านเราเนี่ยขายดีอ่าไม่ใช่ว่าขายดีหรอกครับก็คือ
ครับ ช่วงวันนี้คนเยอะ
คนเยอะเดี๋ยวลูกค้าจะรอนานเราก็เลยทำน้ำยำรอไว้ก่อน
<coughs> ครับ ครับ
ใช่ครับแต่หลักๆเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับมะนาวบีบ
อืม <coughs> ครับ อ่า
มะนาวสดแน่นอนครับผมแล้วก็พริกสดแน่นอน
นี่
นี่ครับ
ดูยั่วๆนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆนี่ใช้กุ้งเป็นกุ้งอะไรนะ
อ่า
กุ้งขาวปะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเราคัดไซส์มาครับผม
กุ้งขาว คัดไซส์นะค่อนข้างใหญ่เลยนะอันเนี้ย
ค่อนข้างใหญ่เลยใช่คือเรา เราเป็นคน ชอบทานด้วยเนอะพี่ต้นเนอะพอสมมุติเออเราก็
ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราไปทานร้านอื่นเนี่ยเราก็อยากที่จะได้แบบ
ที่มันเต็มที่เนาะเออเต็มปากเต็มคำ
เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่าใช่ไหม ใช่เรียกว่ากัดแล้วต้องกรึบกรึบใช่ไหมครับ
นี่รสชูหน่อย นี่ อ่า
อ่านี่เป็นยำกุ้งสด
นี่นะครับยำกุ้งสด มาจ้าร้านยำที่
ได้แดง
แต่แต่เอาอะไรนะ
อะไรนะ
เอาเอาเอา
แต่แดน
อะไรอ่ะ
<laughs> ยำที่เราสั่งมาเราก็ได้มา เยอะแล้วเนาะได้ได้มาครบแล้วล่ะประมาณนี้
กี่อย่างอะดูดิ
โอ้โหเต็มเต็มโต๊ะมาก
อุ๊ย
เจ็ดแปด
ขาดขาด
ครับ
เก้าอย่างทุกคนมีอันนี้ด้วยนะ
แฟนเพิ่มเพิ่มหมูเพิ่มหมูหนึ่ง
มาม่า นี่มาม่ากระเทียม
อืม
อย่าเพิ่งนะอันนี้หมดไปแล้วนะ
ใครกิน
อันนี้คือเรามามามาชิมมาชิมก่อน
เอออันนี้คืออร่อยจริง
อืม
แนะนำเลยนะทุกคนถ้าอุ้ยถ้ามาแล้วนะต้องสั่งนี้เลย
คอหมูทอด
คอหมูทอดอร่อยจริงไม่จกตาถ้าถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยนะก็คือไม่อร่อย
อร่อยมากอร่อยมาก
แต่อร่อยจริง
มาเรามาขอชิมบ้างเราเริ่มชิมจากอะไรที่มันใกล้ๆตัวก่อนดีกว่า
อะอะไร
นี่เลยกุ้ง กุ้งดองน้ำปลานะจ๊ะ
มือเลยมือเลย
เอาเหรอมือเลยเหรอ
ใช่ใช่
อร่อย
นี่ขออนุญาตใช้มือเลยนะน้ำจิ้มเขาก็จะมีสองแบบนะทุกคน อันนี้จะหวานใช่ไหม
อันนี้ออกแบบว่าเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานอันนี้จะเปรี้ยวเค็มแล้วก็มีหอมเจียว
เปรี้ยวเค็ม
วิธีกิน
แต่หนูชอบอันนี้
วิธีกินนะก็ต้องกินแบบนี้จิ้มลงไป อืมนะคะแล้วก็
วันหนึ่ง
กินแล้วนะ อืม อืม มันเด้ง มันกรุบ น้ำจิ้มหวานน่าอร่อย
หนูชอบกินน้ำจิ้มหวานแต่พี่ต้องชิมน้ำจิ้มไอ้นี่ด้วยให้ท่านผู้ชมได้
อืม
ได้เห็น
ได้อันนี้ให้ปาล์มให้ปาล์มชิมบ้าง
บอกพี่ต้นเอามือนะแต่ตัวเองเอาช้อน นี่ต้องกินแบบนี้ทุกคน
การกินที่ถูกต้องนะคะทุกคนนี่ต้องแบบนี้นี่
กุ้งเด้ง
มาตรงนี้เลยค่ะซูมมาที่กุ้งเลยนะคะ กุ้งนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้นะคะแล้วเราก็ต้องมีมะระหนึ่ง มีกระเทียมกับพริกอีกหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีนี่เลย ไหลบัวอีกหนึ่งนะคะแล้วก็
สาระแหน่
นี่อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะดูดิทุกคน
อืม มันยั่วมาก อืม เต็มปากเต็มคำ กุ้งตัวใหญ่คัดไซส์มาแล้ว
เป็นไง
อร่อย
อืม หวานมาก
มันกรุบเนาะแล้วเนื้อมันเด้งอ่ะ
ต้องกินพร้อมกัน
คือมันสดแบบ
อืม
เนื้อมันหวาน
เมื่อกี้กินแบบไม่ได้ใส่เครื่องไงอ่ะเดี๋ยวเราไปชิม เมนูอื่นกันบ้างดีกว่าเริ่มจากอุ้ยที่เราอยากกินนี้เลยเราอยากกินแซลมอน แซลมอนเขาบอกว่าที่นี่มาแล้วต้องสั่งนะ
เขาเรียกว่าแซ่บมอน
ปลาแซบมอน
อ่า
แซลมอน
อืมซดน้ำ อืม อืมเป๊ะเวอร์
อร่อย
การันตีเลยน้ำยำแซลมอนคืออร่อยมาก
เป๊ะมาก น้ำจิ้มน้ำเอ้ยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> น้ำยำมันจะแบบหวานเปรี้ยวเค็มแล้วเผ็ดนิดเผ็ดไม่มาก
อืม
ขอแอบแอบกิน
อร่อย มา
แอบกินก่อนพี่ต้น
นี่ มีคนตัดหน้าเราแล้ว
นี่นะครับ
ปลาแซบมอน
ปลาแซ่บมอนยั่วๆ
อืม
ครั้งที่แล้วหนูลี่กินคนเดียวเท่าไหร่
เราลองบ้าง
ปลาดี
ปลาหนูเดียวหนูรีกินคนเดียวไปเกือบจาน
อืม
เนื้อปลาดีเนื้อปลาดี
นี่ มาเราชิมบ้างนะ
ปลาดีและปลาแซลมอน
อืม
ปลาแซลมอนเนื้อดี
อืม
เป็นไง
ปลาสด หวาน
ไม่ตอแหลเนาะ
ไม่จกตา
ไม่มีไม่มีจกตา
ไม่จกตาไม่จกตา
ดีที่สุด
แล้วก็น้ำน้ำยำมันซึมเข้าไปในปลา นี่ทีนี้ติดใจกุ้งมากนะ
นี่ก็ติดใจกุ้ง
กุ้งอร่อยมากบอกเลย
อย่าเพิ่งกินหมดนะเหลือไว้ให้ตากล้องบ้าง
ไม่แต่กุ้งอ่ะต้องกินกับนี้ด้วยนะ
<laughs> ไหลบัวใช่ไหม
ต้องกินกับแบบว่าไม่ใช่อันนี้มันเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
รากบัวไม่ใช่ดิสายบัว
สายบัว
ไหลบัวถูกแล้ว
อ้าว
นี่
<laughs>
ต้องกินกับไหลบัวแล้วก็ กระเทียมหนึ่งแล้วก็มะระหนึ่งจะอร่อยมาก
อืม
เอาไม่ต้องใส่ค่ะถ่ายไปแล้วนี่
อืมพี่ต้นมีอันอื่นเลยนะ
อืมมาเราต่อกันที่
อุ้ยต้องกินหลายๆตัวเลยนะ
เอออันเนี้ย
กินแบบทีนึงเป็นสิบตัว
เราก็อยาก ขอแบบอืมมันจะใส่ปากได้ไหม
เอาเข้าปากให้ได้เลยนะเนี่ย เอาอีกเอาอีกเอาอีก ได้ได้
หอยแมงภู่ยั่วๆจ้า อืม
นี่
อืม
เยอะไปไหมอ่ะ
เข้าได้ อืม
เป็นการบอกบอกให้รู้ว่าใหญ่แค่ไหนก็เข้าได้
ไม่ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าปาก
อ๋อ แก้เผ็ดนิดนึงนะที่นี่เขามีมาม่านะแล้วก็โรยด้วยกระเทียมกระเทียมเจียว
รู้ดูกระเทียมกระเทียมเยอะมาก
กระเทียมอร่อย
เออกระเทียมที่นี่เขาก็อร่อยเขาเป็นเขาใช้กระเทียมแบบกระเทียมเม็ดเล็กอะกระเทียมเหมือนกระเทียมไทยอะ
กระเทียมทอดเอง
แล้วก็มาตำแล้วก็ไปทอดใช่ทอดเองอร่อยจัง
มาต่อกันที่ ยำหอยแครง
ฝาใหญ่มากจนดู ดูหอยฝาใหญ่มาก
แต่ว่า ถ้าเป็นเน่เน่จะชอบหอยแครงที่ลวกแล้วแบบ
ที่มันแบบ
มีเลือดๆใช่ไหม
มีเลือดเลือดหน่อยอันนี้อันนี้เหมือนมันหอยแครงสุกไปหน่อยนึง
เลือดๆหน่อยอันนี้จะสุกไปเนาะ
อืมนะ
อันนี้คือเราก็รีวิวจริงอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี เป็นไงน้ำยำ
ผมยำดี
น้ำยำก็ดีเลยอร่อย
หอยแครงสด
หอมมะนาว
อืม
หอยแครงใหญ่
อร่อยไหม
เป็นไงอันนี้อันนี้เป็นไง
ไม่ใช่หอยแมงภู่ที่แบบเป็นกิโลถุงๆตามตลาดที่แบบ
อ่าใช่อันนี้คือมา
เอามาแล้วเนื้อเละๆอันนี้คือหอยแมงภู่ที่แบบว่า
เอามาเป็นตัว
เป็นตัวแล้วก็มาลวกเองแล้วก็
แกะออกมาให้
แทงหอยออกมาเลย
อืมนี่
อร่อย
ปลาร้าร้านนี้เขาแบบอร่อยเนาะ ไม่มีกลิ่นเลยอะ
ปลาร้านัว
ปลาดี
ปลาร้านัว กินเมนูอื่นกันบ้าง มาที่นี่ดีกว่าเป็นเป็นแบบ เหมือนกับเบสิกนะแต่ว่าทุกไปทุกร้านเราก็ต้องสั่งทุกร้าน
ไปทุกร้านต้องสั่ง
ใช่มันมันเหมือน
หมูยอไข่เค็ม
มันเหมือนกับว่าหมูยอไข่แดงเค็มเนี่ย เป็นการการันตีเลยว่าร้านไหนอร่อยดูดูจากเมนูนี้ได้เลย
นี่ต้องกินแบบเป็นลูกๆเลยนะนะ
อืม
เอาดีๆนะเมนูเนี้ย ร้านแถวพัทยาเป็นคนเริ่มต้นทำให้มันดังเนาะ
อืม
ร้านดัง
หมูยอไข่แดงเค็มอ่ะ
ร้านดังแถวพัทยา
อืม
อืมขายในปั๊ม
หมูยออุบล
ไม่รู้เลยร้านไหน
ร้านนี้เขาใช้หมูยออุบลนะทุกคน
รู้ได้ไงอ่ะ
อาจจะดูว่า
ถามพ่อค้ามาเมื่อกี้
เออ
แล้วมันมี texture ความแบบเป็นหนึบหนึบ
ไข่แดง
เขามีพริกไทยดำ
ความเอ็น
ใช่แล้วก็มีเหมือนมีอะไรนะเขาเรียกว่า หนังหมูเหรอ
มีความเอ็นเอ็นอยู่ข้างในไง
อืม มาชิมบ้างอันนี้
มันมัน มันก็จะติดฟันนิดนึงนะไข่แดงเค็ม
อืม
ใช่ฉันไม่ชอบกินเพราะว่าฉันกัดฟันแล้วมันชอบติดฟันไง
อืม นี่ต่อไปเป็นยำกุ้งสดนะชิมน้ำยำก่อน มันอยู่ไกลนิดนึงนะ
ปลาร้าเนาะสีแบบน่าจะเป็น
ปลาร้า
น่าจะเป็นร้านทุก
ปลาร้า
สีแบบนัว
ร้านทุกจาน
เรื่องนี้อร่อย
อืมอร่อย
อ่ะสิบตัวนี้
หอมอ่ะ หอมอ่ะ
ต้องดูว่ากุ้งกุ้งที่นี่จะสดหรือเปล่า
สดฉันว่าสด
สด โอ้ย
ดูจากตัวดูจากสีแล้วใช่ไหม
อืม เนี่ยแล้วเนี่ยมันสังเกตว่ามันมีขาวๆนิดนึงเพราะเนื่องจากว่า มันจะสุกจากการที่น้ำยำเข้าไปผสมนะ
เอาไม่เอา
สุกจากมะนาว
สุกกับมะนาวอืม สดมากเลยกุ้งอ่ะ อืม มาชิมบ้างนะยำไส้กรอก
อร่อย น้ำยำอันนี้อร่อยอ่ะ
นี่ มากินพร้อมกัน หนึ่งสอง
ไส้กรอกกรึบมากเลยอ่ะ
อืมหนังกรอบ
อืมกรึบมากเลย
อืม
เนื้อดีเนื้อแน่น
ใช่ใช่ ข้างนอกมันจะมีความแบบหนังกรอบๆอ่ะหนึ่งมันกัดเข้าไปปุ๊บมันก็จะผ่านหนังเข้าไปปุ๊บข้างนอกมันจะกรุบแล้วข้างในมันจะนุ่ม
แล้วเนื้อแบบแน่นข้างใน
ๆอืม มา
แซ่บ
เราชิมต่อไปนะครับเมนูต่อไปยำปูม้า
ดูว่าสดหรือไม่สดอ่ะเนี่ยดูปูที่ปูได้เลย
ใช่โอ้ยมันตักไม่ถนัดอ่ะขอมือนะ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
นี่
ดูเนื้อดูเนื้อก่อนดูเนื้อ
ขอพริกออกหน่อยแล้วกันนะ
ต้องบีบเนื้อออกมาดูว่าเนื้อใส
ให้ดูดูให้ทุกคนดูเนื้อ
ให้ดูเนื้อแล้วก็บีบ
ไหม
อุ
เอ้อ
ย
เฮ้ยเนื้อใสมาก
เนี่ยแล้วก็ ตักน้ำยำ ตักน้ำยำเอาเข้ามาราดเข้าไปในปู อย่างนี้
มันไม่เข้าหรอกมันต้องจุ่มจุ่มจุ่ม
แล้วก็ หืม หวาน
ขอดูดหน่อย
เดี๋ยวจะให้เจ๊ต้นนะคะกัดกล้ามปูให้โชว์เลย
นี่แกง
เร็ว
ไม่แกง
<laughs> เหมือนอุ้ยที่นี่เขาทุบมาแล้ว
ๆหรอ
นี่เขาทุบมาแล้ว
ปังมากแม่
ดูดบ้าง
ที่อื่นน่ะต้องแกะเองนะที่นี่นี่เขาแกะมาให้แล้วนี่ เราก็แค่
ปังมากแม่เนี่ยยังไงเนี่ยเล่าสิ
หวานมาก
หืมหวาน สด นี่สดจริง
สด
ก็ยังไม่ได้ดูดเนื้อออกมาเลยแล้วก็บอกว่าสดแล้วอะ
อุ้ยดูดจนเนื้อบนแห้งแล้วนี่
จริงเหรออุ้ย
อืม
สดเหรอ
อืมสดสด
สด สดสดสดอืม
น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มแบบมะขามมะขามเปียก
น้ำจิ้มมะขามเปียกเหรอคล้ายๆเหมือนเหมือนไก่นี้ป่ะเหมือนไก่ย่าง
น้ำจิ้มไม่ได้จิ้มเลยอ่ะกินหมู
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
คือกินแต่หมูก็อร่อยอยู่แล้วนะ
จริงหมูอร่อยจริง
นี่ลองชิมอย่างนี้
นี่ต้องใช้แบบมันมันอ่ะ
อืม มันมีความหวานนิดๆอืม
มันมันอ่ะ เนี่ยหมูเขาหมักมาแบบอร่อยแล้วอ่ะ
พอดีอ่ะแล้วก็นี่เดี๋ยวมาชิมกระเทียม
กระเทียมรส
อืม นี่ชิมกระเทียมนะ อืม หัวดี เราก็ชิมหมดทุกเมนูแล้วเนาะ
หลังจากที่ชิมมาแล้วอ่ะ
โหแต่อร่อยอ่ะ
ชอบอันไหนชอบอันไหนสุด
อันดับหนึ่งนะ ยกให้แซลมอน
อืม ให้แค่สามอันดับพอนะ
อ่ะ
อันดับสอง
กุ้งนี้เลยกุ้งนี้มาใครมาต้องสั่งนะ
อืม
กุ้งดองน้ำปลา ใครมาต้องสั่งแล้วก็ อันดับสาม เรายกให้ หมูยอนี่หมูยอไข่แดงเค็มเพราะเราเป็นคนที่ชอบหมูยอจากอุบลมาก
จริงเหรอ
ใช่
นี่มาจากอุบลจริงหรือเปล่า
ใช่จากอุบลพ่อค้าบอกมา
ขึ้นรถมาหรือเปล่า
ต้องมาบนเลยใช่ไหม
นั่งขึ้นเครื่องบินมาเมื่อกี้
อ๋อขึ้นเครื่องบินมาแต่ถ้าเป็นผมนะจะชอบอันนี้มาก
อืม อ่า
ฉันชอบ
มาก อันดับหนึ่ง
กุ้ง
กุ้ง
หมูแซลมอนอ้าย
หมูแล้วก็แซลมอน
อุ้ยแต่หมูมันไม่ใช่ยำไงเราก็เลยไม่ได้ใส่ใส่หมูเข้าไป
มามันเป็นเมนูในร้านไง
อืมมันเป็นเมนูเมนูในร้านไงที่
อ่าได้
กุ้งเนี่ยยืนหนึ่ง
เราชื่นชอบเออใช่
เอางั้นเรา
หมูเนี่ยสอง
งั้นเรางั้นเราขอเสียอันดับกันแล้วกันเราก็ให้หมูด้วย
แซลมอนสาม
นี่อืมใครมาก็ต้องสั่งเนาะ
ต่อไปกุ้ง
ชิมทุกเมนูแล้วเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็มา กินกันต่อยาวๆเลยกันแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะ แมงภู่จ้า อืม
กุ้งแบบ
อืม ก็โอเคครับสำหรับ
ครับผม
คลิปนี้เนาะก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับพ่อค้านิดนึงกันแล้วกันนะครับร้านนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนตอนนี้ก็คือเปิดปิดยังไงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมร้านอ่าตำยำยั่วโบตั๋นนะครับผมสาขาตลาดรถไฟศรีนครินทร์ครับเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครับหยุดวันจันทร์วันเดียวเองครับ
แล้วตอนนี้มีบริการพวกแบบออนไลน์ไหมแบบมี ไลน์ แมน มีอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับมีอ่าสามารถสั่งเดลิเวอรี่ได้นะครับเป็น Grab แล้วก็
ครับ
ไลน์ แมน นะครับ ไลน์แมน
อ๋อ
เนี่ยมีส่งฟรีนะครับในระยะ สิบ กิโลเมตรแรก
อืมครับผม
ใช่
คือช่วงช่วงนี้น้องเจเนี่ยก็คือเป็นเป็นสจ๊วต เนาะสายการบินแล้วก็ตอนนี้คือบินปกติคือบินต่างประเทศใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่อยากมาเจอน้องเจนะครับก็ต้องรีบมาช่วงนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสายการบินน่านฟ้าเขาเปิดแล้วเนี่ยน้องเจก็อาจจะต้องกลับไปทำงานแล้วก็มาได้เป็นบางวันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้น้องเจมาทุกวันใครอยากเจอน้องเจนะ
ใช่ครับ
มา มาที่สาขานี้ได้เลยนะครับ
มาได้เลย ได้เลย อร่อยไหมครับพี่ต้น
นี่อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ พี่ต้นการันตีแล้ว
โดยเฉพาะแบบ ไอหมูหมูคอหมูคอหมูทอด
หมูทอดคอหมูทอดอ่า
แล้วก็กุ้งอ่ากุ้งดองไอ้กุ้งน้ำปลาหวาน
อืม กุ้งดองน้ำปลาใช่
กุ้งดองน้ำปลาหวาน เด็ดมากเด็ดมาก
ใช่ครับ ก็มาที่สาขาได้แล้วก็มาลองชิมดู
นี่นะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คือฝากไว้เท่านี้เนาะใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับผม
subscribe เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็ที่ร้านก็มีเพจด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นเพจอ่าตำยำยั่ว
ชื่อร้าน
by โบตั๋นตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ครับผม
อืมโอเคนะครับใครที่
ใช่
ชอบก็อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ
โอ้
ทีนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมมาหากันนะครับ บ๊ายบายครับ มาหาเจด้วยนะ
นี่